สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของระเบิดนิวเคลียร์หรือว่าระเบิดปรมาณูกันดีกว่าครับ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้หนังในโรงภาพยนตร์อย่าง Oppenheimer ก็โด่งดังเป็นอย่างมากเลยถูกไหมหลายๆคนก็คงจะไปดูกันมาแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นมาของทางสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นเรื่องราวจากเรื่องจริงนะ เป็นเรื่องแบบประวัติศาสตร์จริงๆเลยเอามาทำเป็นหนังนะครับผมเราก็คงจะได้รู้แล้วถูกไหมว่าระเบิดปรมาณูเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แต่ที่นี้เองเนี่ยนะครับผมเราก็อยากจะมาเล่าเรื่องราวที่มันไม่ได้อยู่ในหนัง แต่เป็นเรื่องราวเหมือนภาคต่อที่มาจากหนังด้วยละกันนะครับ เราก็ได้รู้แล้วว่าหลังจบสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยโลกนั้นเหลือมหาอำนาจอยู่เพียงสองมหาอำนาจใหญ่ๆเท่านั้น นั่นก็คืออเมริกากับสหภาพโซเวียตนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยโลกก็ได้เข้าสู่ช่วงที่เรียกกันว่าสงครามเย็น ซึ่งเป็นช่วงที่สู้กันระหว่างสองอุดมการณ์ของสองมหาอำนาจนี้ประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์นั่นเองครับแน่นอนนะครับผมทั้งสองฝ่ายนี้แข่งกันในหลายด้านมากๆเลย มีการเกิดสงครามตัวแทนขึ้นทั่วโลกนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงมีสงครามด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสงครามเทคโนโลยี หรืออะไรต่างๆนานาก็ตามเนี่ยความตึงเครียดนั้นแบบพุ่งสูงราวกับเกิดสงครามเลยเลยครับ แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าโซเวียตเนี่ยมีอาวุธนิวเคลียร์ได้ยังไงกัน คือเรียกได้ว่าถ้าอเมริกาเนี่ยมีนิวเคลียร์อยู่ฝ่ายเดียวอ่ะมันคงไม่ต้องเกิดสงครามเย็นหรอกถูกไหมมันคงไม่ได้มีการคานอำนาจขึ้นมาหรอก มันเป็นเพราะว่าโซเวียตเองเนี่ยก็มีอาวุธของฝ่ายตัวเองเหมือนกัน พวกเขาก็มีนิวเคลียร์เหมือนกันนะครับ อเมริกาได้ทำการทดสอบนิวเคลียร์ครั้งแรกนั่นก็คือ Trinity ถูกไหมเรียก code name ว่า Trinity เป็นการทดสอบนิวเคลียร์ครั้งแรก ซึ่งก็คือ The Gadget ที่เอามาทดสอบตรงนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เราได้เห็นในหนังนะครับผมทดสอบที่นิวเม็กซิโกเนาะในทะเลทรายที่มีชื่อว่า Jornada del Muerto ทดสอบในวันที่ สิบหก กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แต่ท่านผู้ชมโซเวียตเองเนี่ยสามารถทดสอบนิวเคลียร์ของตัวเองได้รวดเร็วมากๆนะครับผมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า สี่ ปีหลังอเมริกานะครับผมตรงนี้ทุกคนตกใจกันเป็นอย่างมากว่าทำไมโซเวียตนั้นถึงสามารถสร้างระเบิดปรมาณูได้เร็วขนาดนี้ โดยอาวุธชิ้นแรกของโซเวียตเนี่ยเรียกกันว่า อาร์ ดี เอส วัน นะครับผมหรือว่า First Lightning ก็คือสายฟ้าแรกนั่นเองนะครับผมอเมริกาเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่าโจวันนะครับตรงนี้เองเนี่ยถามว่าโซเวียตมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆแล้วเนี่ยโซเวียตก็มีนักฟิสิกส์ที่เก่งๆเนี่ยอยู่มากมายนะครับผมและหลังจากจบสงครามโลกเองก็ได้มีการเอาทรัพยากรต่างๆเนี่ยไปเต็มไปหมดเลยนะครับผมแต่ทีนี้เองเนี่ยจุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือโซเวียตเนี่ยจะไม่มีทางสามารถทดสอบนิวเคลียร์ได้เร็วขนาดนี้เลยนะครับถ้าไม่ได้ความรู้จากอเมริกาและเป็นความรู้ที่ไม่เต็มใจให้ด้วยโดยความรู้เหล่านี้เนี่ยนะครับผมหลายๆฝ่ายเนี่ยคาดการไว้เลยว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลสำคัญที่โซเวียตใช้ในการพัฒนานิวเคลียร์เนี่ยมาจากอเมริกาทั้งนั้นนะครับผมซึ่งข้อมูลเหล่านั้นมาจากกลุ่มคนที่เรียกกันว่า Atomic Spy นั่นเอง Atomic Spy คือใครกันนะครับผมก็คือ คนที่เป็นหนอนบ่อนไส้ของอเมริกา เป็นสายลับของโซเวียตบ้าง เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แปรพักตร์บ้าง และเอาข้อมูลเกี่ยวกับนิวเคลียร์เนี่ยไปให้ทางโซเวียตนั่นเอง ทำให้โซเวียตเนี่ยสามารถพัฒนาระเบิดได้แบบโคตรเร็ว เร็วโคตรๆเลยนะครับผม ซึ่ง Atomic Spy เหล่านี้นั้นไม่ได้มีคนเดียวนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นสายลับที่ถูกส่งมาโดยโซเวียตเลยนะ แบบถูก train มาโดย เค จี บี เลย แต่บางคนเองเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้เป็นสายลับที่แบบว่าเป็นสายลับแต่กำเนิดขนาดนั้น ก็อาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แปรพักตร์หรือว่าโดนเชิญชวนไปอะไรแบบนี้ ในหนัง Oppenheimer เองเนี่ยก็ได้มีกล่าวมาคนหนึ่ง นั่นก็คือตัวของคลาวฟุกหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในทีมของ Oppenheimer ที่เป็นคนอังกฤษนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนเยอรมันนะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยก็ได้แอบลักลอบเอาข้อมูลต่างๆของอเมริกานั้นไปให้ทางโซเวียต แต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ยังไม่หมดแค่นั้น เราอาจจะคิดว่าอ๋อมีคนเดียวหรือเปล่า แต่จริงๆเนี่ยมีอีกเต็มไปหมดเลยนะครับผม มีจอร์จโควาลนะครับ มีตัวของจอห์นเคนคอส มีตัวของเมลิต้านอร์วูด มีตัวของเดวิดกรีนกลาส รัสเซลแม็กนัท คาร์เลนฮิสกี้ ทีโอดอร์ฮอล ออสการ์เซโบเรอร์ จูเลียสกับอีเทลโรเซนเบิร์ก และยังมีอีกมากมายเลยนะครับ เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสายลับของโซเวียตเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับผม และสายลับของโซเวียตเนี่ยก็ชื่อดังมากๆเลยถูกไหมว่าสามารถลักลอบเอาข้อมูลต่างๆออกไปได้เนี่ยเยอะมากๆจริงๆ เรียกได้ว่าณยุคนั้นเองเนี่ยสายลับ เค จี บี นี่แบบเป็นระดับท็อปของโลกเลยนะครับ และณปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็ยังมีสายลับจากยุคโซเวียตเนี่ยหลงเหลืออยู่เลยด้วยซ้ำไปนะ แค่พวกเขายังไม่ได้เปิดเผยตัวออกมา ก็นับได้ว่าเป็นหนึ่งในองค์กรสายลับที่เก่งที่สุดในโลกเลยเลยครับผม นอกจากนั้นเองเนี่ยพวกความลับที่ได้ไปคืออะไรกัน ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับธาตุต่างๆที่ใช้สร้างระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นยูเรเนียมพลูโตเนียม หรือว่าตัวที่ใช้จุดระเบิด ข้อมูล reaction ต่างๆ การปล่อยรังสีต่างๆเนี่ยข้อมูลเหล่านี้สำคัญมากๆ ต่อการสร้างนิวเคลียร์นะครับผม หรือว่าลักษณะดีไซน์ต่างๆเองก็ตามเนี่ยก็มีข้อมูลหลุดรอดไปเยอะมากๆเลย ตรงนี้เราไม่รู้ได้นะครับผมว่าข้อมูลเนี่ยมันหลุดรอดไปเยอะขนาดไหน และจากข้อมูลที่ออกมาเนี่ยก็โคตรเยอะเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเขาประมาณการกันว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความรู้ที่ได้ไปเนี่ยนะครับผมก็คือครึ่งหนึ่งเลยของการสร้างระเบิดนะครับผมคิดดูคือเหมือนมี head start อยู่ครึ่งหนึ่งอ่ะเราจะมาสร้างเองทำไมในเมื่อเราก็แค่ขโมยคู่แข่งเรามาแค่นั้นเอง เพราะว่ายังไงซะก็เคยเป็นมิตรกันอยู่แล้วนะครับผมถูกไหมในตอนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยโซเวียตกับอเมริกาก็เป็นมิตรกันนะครับผมช่วยกันรบกับเยอรมันนาซีนั่นเองนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลย เราคงไม่ได้เจาะไปที่เรื่องราวของสายลับแต่ละคนนะว่าแต่ละคนเนี่ยโหมันทำอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวไว้ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยจะมาเจาะละกันคลิปนี้ก็มาเหมือนสรุปให้ว่าทำไมทางสหภาพโซเวียตเนี่ยถึงสร้างระเบิดนิวเคลียร์ได้เร็วมากๆนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกคนหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ หนึ่ง ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFXHISTORYW นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFXHISTORYW หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผม หนึ่งร้อย บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากการเพียงที่นี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ